เจากสวนครับวันนี้พี่ยามมาตรวจแปลงหลงจู้แขกนะครับตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงวันอุณหภูมิตอนนี้ประมาณสามสิบสี่องศา ความชื้นสัมผัสลดลงไปเหลือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่า วี พี ดี แตะ สองจุดแปด นั่นหมายความว่าตอนนี้ต้นทุเรียนเราจะทำงานได้น้อยลงเดี๋ยวช่วงที่ผ่านมาแปลงนี้ติดตั้งระบบน้ำ Infinity นะครับ ปีนี้เป็นปีที่เราทดสอบระบบน้ำกันอย่างจริงจังช่วงนี้อากาศร้อนเราให้น้ำทุกวันเลยครับโดยเฉพาะเวลาเที่ยงๆเราต้องการให้น้ำ เพื่อจะเพิ่มความชื้นภายในแปลงนะครับโดยน้ำที่ให้เนี่ยก็จะช่วยในการลดอุณหภูมิแล้วก็เพิ่มความชื้นสัมผัสภายในทรงพุ่ม จะเห็นว่าทุเรียนนะครับการออกดอกตอนนี้ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยจะออกดอก เข้าโคนกิ่งเกือบทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นดอกระยะ มะเขือพวงเล็กแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สภาพอากาศแปรปรวนกลางคืนหนาวกลางวันร้อน อุณหภูมิกลางคืน สิบแปด เช้ามา แปดโมงเช้าอุณหภูมิทะยานขึ้นไป ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก สามสิบ อันนี้ไปแตะ สามสิบสี่ เราคาดว่าประมาณ สองโมงเย็นจะถึง สามสิบห้า องศา เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของระบบน้ำเรื่องของการปรับความชื้นภายในทรงพุ่ม เป็นสิ่งที่เพื่อนชาวสวนจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็นำไปปรับใช้นะครับอันนี้มาดูผลลัพธ์การออกดอกได้เลยครับว่าแต่ละต้นที่ทุเรียนออกดอกเนี่ยออกดอกได้ถึงโคนกิ่งเลยครับทุเรียนพันหมอนทองนี่ การออกดอกนะครับ ออกมาถึง โคนกิ่งแบบนี้เลยเป็นการพิสูจน์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องของความชื้นภายในทรงพุ่มสำคัญมากครับ